สวัสดีจ้าพบกับยายโสคือเก่าเด้อจ้ายายโสในต่างแดนเนาะ ตอนนี้พากันอยู่เกาะคือเก่าเด้อจ้ะแต่มาอีกมุมหนึ่งของเกาะเนาะ ยายโสเห็นดอกดอกไม้ดอกกระดาษงามๆคือบ้านเฮาแหมจ้ะ อยู่เกาะยายโสก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มุมมุมดอกไม้ก็มีคือกันเนาะจ้ะเนาะมุมดอกไม้อยู่บ้านเฮาแหมจ้ะคือบ้านเฮาแหมจ้ะ งามบ่จ้ะ ขนาดอยู่ในเขตนี้ก็ยังมีดอกไม้แบบเดียวกับบ้านเฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าสิมีหยังแหน่มื้อนี้ นี่จ้ะ ดอกเฟื่องฟ้าหรือว่าดอกกระดาษบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เฟื่องฟ้าล่ะจ้ะก็มีหลายๆสีหลากสี เขาสิปลูก เต็มไปนำสายทางเนาะจ้ะเนาะ ทางย่างไปชายหาดเนาะ จ้ะ จ้ะ ตามสายทางที่เฮาย่างไปลงไปหาดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิเห็น ต้นไม้คล้ายๆเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ต้นตะบองเพชรพี่น้องเคยเห็นบ่จ้าหมากตะบองเพชรเด้อจ้ะหมากตะบองเพชร กินได้เด้อจ้ะกินได้ เขาส่งไปขายอยู่สวีเดนอยู่จ้ะนะ นี่หมากตะบองเพชรเวลามันสุกมันสิเป็นหน่วยแดงๆเลยจ้ะ หมากตะบองเพชรจ้ะ นี่ยายโสหัวก็เห็นเป็นต้นมันเนาะจ้ะเนาะ นี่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  นี่หมากตะบองเพชรเนาะ ทางนี่ก็สิเป็นคือต้นดอกเกดใหญ่บ้านเฮานี่ไหมจ้ะ จ้ะทางนั้นก็สิเป็นต้นกล้วยว้ายมีฮอดต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งดอกบักฮุ่งพี่น้องว้ายเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นนำกันบ่จ้ะ บักฮุ่งก็มีกล้วยก็มี คือคืออยู่เมืองไทยแท้จ้ะนะ โอ้ เนาะต้นบักฮุ่ง ไหนจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระบองเพชรใหญ่เด้อจ้ะตะบองเพชรนี่มันสิเป็น มันสิมีเป็นภูเขาเลยเด้อจ้ะอยู่นี่เป็นภูเขาพวกนี้ ต้นตะบองเพชรต้นบักใหญ่ๆเด้อจ้ะเบิ่งเด้อ เบิ่งใหญ่ๆคักอีหลีจ้ะเบิ่งฝ่ามือยายโสเด้อ น่ะ เบิ่งใบหนึ่งเด้อจ้ะฝ่ามือยายโสซ้ำนี่แหละจ้ะ นี่ใบหนึ่งแต่ละใบนี่จ้ะ ไม่รู้ว่ามันใหญ่ซ้ำใดจ้ะ ยายโสเคยเฮ็ดคลิปอ่าไปเบิ่งต้นตะบองเพชรอยู่เทิงภูเขาแล้วเนาะจ้ะเนาะ คลิปหนึ่งเรายายโสบ่เคยเห็นไหมจ้ะบ่เคยเห็นก็เลยเฮ็ดคลิปไปพ้อตะบองเพชรภูเขาหนึ่งอะโลดเนาะ เต็มภูเขาอยู่ไหมจ้ะเกิดเอาเองไหม ทางนี่ก็สิเป็นดอกเกียดเด้อจ้ะ เกิดเอาเองเนาะ นี่จ้ะ พุ่นนะหมากตะบองเพชร อันนั้นมันกำลังกำลังจะเหลืองเลยจ้ะนะกำลังจะเหลือง ถ้ามันสุกมันกินได้เลยจ้ะเขาส่งไปขายนำห้างอยู่ คล้ายๆหมากแก้วมังกรบ้านเฮาแหละจ้ะคล้ายๆหมากแก้วมังกรบ้านเฮาเนาะ นี่จ้ะยายโสสิเฮ็ดให้เบิ่งได้จ้ะนี่ คล้ายๆหมากแก้วมังกรบ้านเฮา ซุ่มให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นต้นดอกเจดใหญ่นะจ๊ะเนาะ โอ้ยเห็นฮอดต้นบักฮุงว้ายทางนี้มีหน่วยเสยเนาะจ้ะ บ่บ่เห็นโดนแล้วได้จ้ะต้นบักฮุงสดๆแบบนี้อยู่ในสวีเดนมันบ่มีแหมจ้ะ สิหาต้นบักฮุงแบบนี้บ่มีดอกจ้า มีแต่หิมะนั่นล่ะ ต้นไม้ไปนำทางเลยจ้ะเนาะ ต้นไม้ไปนำทางแปลกๆ นี่เฮาก็ลงล่องสิลงหาดจ้ะเฮาก็เลย ถ่ายรูปนำทางให้เบิ่งนี่ก็ต้นไม้กันนี่แปลกๆด้วยจ้ะนี่ อันนี้แปลกๆก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะพี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะต้นไม้แบบนี้ดอกไม้แบบนี้ แต่ว่ายายโสสะอ่อนตะบองเพชรไหมจ้ามาคือหลายแท้จ้ะ มองดินซุ่มเท่าใดแห้งหลายจ้ะดินซุ่มเท่าใดแห้งต้นใหญ่แห้งหลาย แห้งงามท่วมหัวเอาโลด จ้ะ จ้ะ งามเด้จ้ะ งามงามงาม พวกนี้แต่กระบองเพชร ท่วมตึกสองชั้นสามชั้นเอาโลดจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ยังบ่ทันได้หอดหาดอยู่จ้ะเบิ่งดอกไม้เป็นนำทาง พี่น้องย่างมานี่ยายสูบัดมาเห็นต้นบักฮุ่งเทพบัดที่นี่ ต้นบักฮุ่งเทพบ้านเฮาเด้จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะ เห็นหน่วยมันบ่จ้ะ โอ้เขาปลูกไว้เฮ็ดอีหยัง ขนาดอยู่เกาะเนาะจ้ะเนาะอยู่เกาะ โซนสเปนเนาะจ้ะเนาะนี่มีฮอดบักฮุ่งเทพบ้านเฮา พุ่นน่ะจ้ะ ต้นนั่นกับต้นบักฮุ่งเทพด้วยจ้ะ น่ะ ต้นบักฮุ่งเทพคือกันจ้ะ หนทางลงไปเกาะหนทางลงไปชายหาดจ้ะ ชมวิวไปนำทางนะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นตะบองเพชรอีกพันหนึ่งเลยจ้ะ แบบใบกลมๆแบบนี้จ้ะ เห็นปะจ้ะ นี่ยายโสก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ คืองามแท้จ้ะนี่เป็นเป็นตะบองเพชรอีกพันหนึ่งคนละพันเลยจ้ะ อันนั้นก็เป็นอีกพันหนึ่ง จ้ะ พันนี้มันเป็นใบกลมๆ จ้าย่างมาฮอดนี่ มันก็สิมีหม่องขึ้นไปเบิ่งจุดชมวิวเนาะจ้ะเนาะ ยายโสกำลังสิขึ้นไปจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดขึ้นมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ป๊าดคือสูงแท้พี่น้องเลย สูงสูงขึ้นบันไดไปนำกันจ้า สิเป็นก้อนหินแล้วก็เป็นจุดชมวิวเนาะจ้ะเนาะ จ้ะขึ้นไปนำกันเด้อจ้า โอ้สูงจริงดิ่งเลยจ้ะ โอ้ มันจักสั่นล่ะนี่จ้า จักสั่นล่ะนี่ ย่างขึ้นไปจ้ะพอย่างขึ้นมาเราก็สิเห็น วิวเนาะจ้ะเนาะ เห็นวิวทางนี้ก็สิเห็นตึก ยอดตึก ยอดภู เห็นรถแล่นอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวขึ้นไปอีกจ้ะ แม่แม่โอ้ยยังมีอีกบันไดจ้ะ ขึ้นไปเบิ่งนำกันจ้ะ ขึ้นมานี่เราก็สิเห็น วิวเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ รถแล่นบึ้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 นอยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะวิว เดี๋ยวยายโสสิขึ้นไปอีกเด้อจ้ะยังมีขึ้นไปอีกอีก จ้ะ ขึ้นมานี่ก็สิ ก็สิมีรูปไม้กางเขนเนาะจ้ะเนาะ สุดนี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นแล้วก็ มีเป็นคล้ายๆหอคอยเนาะจ้ะเนาะ อืม คล้ายๆหอคอยแล้วก็มีหม้องคน นั่งเบิ่งจ้ะ หม้องนี้ก็สิเป็นสนามกีฬาจ้ะ เป็นสนามกีฬา เห็นได้จ้ะ สนามกีฬา Hej hej. Hola.
¿Qué es de China?
Nej, från Thailand.
¿Tailandia?
Jaha, Thailand.
¿Le gusta esto?
ผู้บ่าวถาม
Sí.
I I come from I I come from Thailand.
Yeah,
อ๋อ เห็นวิวป่ะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นภูเขาเนาะจ้ะเนาะ เป็นภูเขาจ้ะ เป็นภูเขาเนาะ เป็นภูเขาเป็นวิวงามๆจ้ะวิวงามงามจ้ะ ผู้บ่าวถามว่ามาแต่ชีนาบ่ซั่นว่ามาแต่ไทยซั่นดอกว่า นี่จ้ะเป็นวิวแล้วก็เป็นเรือคนนะจ้ะนะเป็นเรือ อ่ะวิวงามงาม วิวงามงามจ้ะเห็นบ่จ้ะ อันมองหันก็สิเป็นคนย่างเลยจ้ะคนย่างไปย่างมาเนาะจ้ะเนาะ ย่างไปย่างมา มองนั้นก็จะเป็นรถแล่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ลงไปก่อนจ้ะผู้บ่าวเบิ่งโพด จ้ะพอเฮาย่างมาฮอดหาดเฮาก็สิเห็น ตึกเนาะจ้ะเนาะ ตึกเป็นตึกแบบที่ว่าเป็นก้อนหินไหมจ้ะก้อนหินเขาสร้างเป็นตึกเนาะจ้ะเนาะ สร้างเป็นตึกอยู่อยู่ริมหาดเนาะจ้ะเนาะ มองนี่ก็สิเป็นภาพปืนใหญ่ เขาสิมีสัญลักษณ์ภาพปืนใหญ่อยู่แต่ละหม่องเนาะจ้ะเนาะ แต่ละหม่องเขาสิมีภาพปืนใหญ่ นะ ลงไปหาด หาดอีกหาดอีกมุมหนึ่งของเกาะเนาะจ้ะเนาะ ก็คล้ายๆกันแหละจะมีคนอาบแดด มีนักท่องเที่ยว มาหลายแต่ว่าหาดนี่แบบจะหาดใหญ่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเป็นหาดใหญ่จักหน่อย นี่ คนก็สินอนอาบแดดเต็มจ้ะ นี่ ตึกข้างล่างนั่นก็สิเป็น หม้องขายของเนาะจ้ะเนาะที่เป็นก้อนหินนะแสงอาจจะสะท้อนเนาะจ้ะเนาะ นี่เลี้ยวมากก็สิคนอาบแดด คนอาบแดดด้วยจ้ะนี่เต็ม คนอาบแดดคนเล่นน้ำนะจ๊ะเนาะ มันก็สิหาดทรายนี่มันสิมันสิบ่เป็นสีขาวเด้จ้ะหาดทรายอยู่บ้านนี่มันสิเป็นสีดำจ้ะ แล้วก็สิมีก้อนหินแหน่นิดหน่อย ก้อนหินหน่อย มันบ่มันบ่ขาวงามคือบ้านเฮาเด้จ้ะ เป็นสีดำจ้ะ จ้ะบรรยากาศ ย่างเก็บภาพเอาบรรยากาศนำกันเด้อจ้ามาเที่ยวกับยายโสเด้อจ้า คลิปนี้ก็อาจจะ เฮ็ดคลิปตอนนี้ก็มีก็อาจจะมีอีหยังซ้ำๆเนาะจ้ะเนาะเบิ่งวิวเบิ่งหยังไป คุยกันไปเนาะจ้า นี่จ้า คลิปของแต่ละคนนี่มันก็มีเอกลักษณ์ของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีแต่ ของผู้หนึ่งก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งของคนหนึ่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปของยายโสที่สิเฮ็ดมานี่ก็สิ สิเอาแบบชีวิตเจ้าของที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ เอาชีวิตแบบ เอา เวลาเที่ยวก็เที่ยวเวลาอยู่บ้านก็สิอยู่บ้านไปจั่งซี้เนาะจ้ะ เกะก็สิมีเป็นเอกลักษณ์ของไผของมันเนาะจ้ะ เอาคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า